สวัสดีจ้ะพี่น้อง แม่ป้าไปฟังข่าวมา ข่าวของไอ้ข่าวว่าอีหลาญาญ่านี่ ไอ้บ่ว่าเพิ่นจะโพสต์รูปลง รูปเพิ่นจะคู่กับอีหยังก็สร้าง สิ่งนั้นๆมักจะขายดิบขายดีจนว่าหาที่ซื้อบ่มีนะ มื้อนี้แม่ป้าก็เลยไปพ้อรูปที่เพิ่นแชร์มาในเฟซนะพ้อรูปเพิ่นถ่ายลงคู่กับแมวตาฮักตาฮัก อันแมวลายสลิดค่ะ ต่อไปคนกะติฮิตเลี้ยงแมวเด้เนาะ เลี้ยงแมวก็ ฮึดีเด้แม่ป้าว่าแมวจะได้แมวจรจะได้จะได้น้อยลง <laughs> สิไปหาค้นหาแต่แมวลายสลิดเนาะโอ้ย คือบ่อุ้มแมวหลายๆตัวนี่เนาะสิได้แมวจะได้บ่บ่เป็นแมวจรหลาย <laughs> เน็ตไอดอลเฮ็ดอีหยังก็มีแต่ผู้อยากเฮ็ดนำ นี่ดีนะ ณเดชน์เป็นสิ่งสิ่งเดียวที่คนบ่สามารถเลียนแบบได้ ถ้าบ่ซั้นล่ะ โอ้ย อุกนำอีหล่าเด้ <laughs>